การเกี่ยวข้าวครับมื้อนี้ เกี่ยวข้าวครับมื้อนี้ เออ ไทอ้ายไทน้องเพิ่นมาครับ ซอยกันเกี่ยวข้าว แล้วก็จ้างแหน่ครับ <chuckles> เครื่องมือครับมื้อนี้ แล้วเหรอเด้เนี่ยเทิงนะหน้าพู้นน่ะ ครับ ครับ ก็ไล่ไป พู้นละครับ พู้นครับลักหัวพู้นน่ะ ครับ ตอนนี้กำลังเกี่ยวได้เกือบครึ่งแล้วครับ เกือบครึ่งแล้ว ครับ เออ อันนี้ก็ <chuckles> ครับซอยกันเกี่ยวครับ เอ่อ จ้างแน่ซอยกันแน่ครับ เอ่อ วิถีชีวิตคนภาคอีสานครับ คนภูไทครับ จังหวัดนครพนมครับ เออ <chuckles> ม่วนครับม่วนม่วน ครับ โอ้ยผู้ใดไปอยู่กรุงเทพกรุงไทยครับ โอ้ อยู่เฮิงๆแล้วบรรยากาศนี้บ่เห็นบ่เคยเห็นครับนี่ ก็เบิ่งเด้อนี่อ่ะ ฤดูเก็บเกี่ยวครับบ้านเฮา อันนี้ข้าวเหนียวอยู่ครับข้าวเจ้าอยู่ทางพู้นครับ สูงๆพู้นครับ พู้นแหละครับพู้น กว้างนะครับ กว้างอยู่ ค่อยๆเกี่ยวไป ครับ แต่เร็วอยู่ครับหลายคน <chuckles> นี่ครับข้าวที่เกี่ยวแล้ว กสิกองเป็นแบบนี้นะครับ ทิ่มไว้จักมื้อสองมื้อครับ เพื่อข้าวมันแห้งแล้วก็ มัดครับ อ่า <laughs> ครับ เกี่ยวไปก็โอ้ยแมงมันแตะโคบๆครับ แมงมัน ครับ
ปีหน้าเฮ็ดเสียทีมเด้อ
<chuckles>
ปีหน้าทำเสียทีมนะคะ
<chuckles>
โอ้ยบ่
ครับตอนนี้ก็ เกินครึ่งมาแล้วครับ เกินครึ่งมาแล้ว พู้นนะครับ ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงกว่าๆ สองชั่วโมงกว่าๆครับ <chuckles> พู้นน่ะเป็นเตื้อๆเลย <chuckles> ครับ เร็วอยู่ครับ เออ มาเด้อผู้ใดอยากเกี่ยวข้าวก็ได้ ครับ พู้นเหลืออีกเฮือหนึ่งครับ เป็นข้าวเจ้าครับทางพู้น อันที่เกี่ยวอยู่นี้ข้าวเหนียวครับ อ่า ข้าวเหนียวครับ อ่า อันนี้ไทอ้ายไทน้องจากบ้านนาวาครับ แล้วก็บ้านนางัว นะครับ จ้างแน่ มาซอยกันแน่ครับหลาย แล้วไวครับ